เอาครับกลับมาต่อกันในเกมที่สองครับระหว่างเวียดนามกับสิงคโปร์ครับสิงคโปรยังคงเลือกฝั่งดูไซต์ไว้เหมือนเดิมครับนั่นหมายความว่าพวกเขาเตรียมแผนมาฝั่งนี้ครับเกมที่แล้วสิงคโปร์เลือกที่จะเล่นดูอับอดเลนเป็น AP ครับแล้ว เจอคอมโถมครับซัดใส่สวนใส่ทำให้แดเมทที่ลดเหลือไม่ไหวครับไม่พอมาที่ทำแบดเมทครับตามดูครับว่าคราวนี้จะแก้เกมยังไงจะเปิดเฟสแรกของแบนเฟสครับแบนดหกตัวเดิมครับทั้งสองฝั่งมา์รไดเซอเร์เลอบองและไคตาวูคองลูเชียนและวีโก้ครับแล้วสิงคโปร์ยังคงเชื่อมั่นครับในพลังแห่งเชนนะ เชนเฟิร์สพิกครับเชนเฟิร์สพิกแบบนี้เวียดนามก็บอกว่างั้นก็เรียบแผนเดิมได้ครับไม่เป็นไรครับเอากาลิโอมาแล้วก็เอาเกรฟมาแสดงว่าเขาไม่ได้ต้องการดีซินเท่าไหร่ครับืแปลว่าเขาอาจจะหยิบกาลิโอมิดเลนแล้วก็เก็บท็อปก็ได้นะหรือเก็บจังเกิลก็ได้ยังไม่รีบร้อน ก็ถามว่าเกฟเนี่ยไปยืนชนกับเชนได้ไหมก็ได้ครับเชนลงไปเล่นเขาก็ดันครับไม่จะเป็นต้องเข้าไฟแต่รอบนี้สิงคโปร์เรือกที่จะหยิบเอสเรีรกับลีซินมานะนเรียกว่าแย่งเลยดีกว่าครับในขณะที่เวียดนามยังทรงเดิมครับมองเห็นแล้วว่าศักยภาพของเคียร์ย่าครับกับคามิของเขาครับไหวเหลือเกินครับบอกเลยว่าใครก็เอาไม่ลงครับพอถึงจุดพาวเวอร์สไปของคามิถ้าก็พลิกมาเป็นท็อปมิดจังเกิลนะในขณะที่สิงคโปร์เรียกว่าเป็นท็อปจังเกิลแล้วก็เอดนแคร์ แล้วว่าฝั่งเวียดนามขาดซัพพอร์ตกับ a อ c ีซีคู่ล่างไปง่ายส่วนสิงคโปร์ครับขาดซัพพอร์ตแล้วก็ขาดบิลเลนดังนั้นฝั่งเวียดนามอาจจะเลือกเปิดซัพพอร์ตกันก็ได้ครับน่าอาจจะเลือกเปิดเอออซีก่อนก็ได้เพราะว่าเห็นเอสเวลแล้วแล้วค่อยดูว่าจะเอาซัพพอร์ตเป็นตัวอะไรก็ได้ครับไม่รีบร้อนนั่นเท่ากับว่าตอนนี้ครับเวียดนามพยายามจะที่แบรนด์ซัพพอร์ตอย่างคามาไปเพื่อไม่ให้โดนโป๊กแล้วก็ยูมีอีกตัวหนึ่งครับ สิงคโปร์ก็จี้แบนเอดซีเหมือนกันครับแล้วก็จี้แบรนราคารไปผมว่าอาจจะหยิบตัวละครอย่างไครสามาก็ได้นะไม่ใครสาโดนแบรน,นี์นว่านั่นก็น่าจะเป็นวารัสซื้อเปล่าโอ้แต่ว่ายังคงโอยโจทย์ดเดิมครับนั่นสิลืมไปเลยครับว่าก็ในเมื่อโจทย์เดิมคุณยังแก้ไม่ได้ครับนั่นก็โจทย์เดิมไปก็ไปแก้ต่อไปครับถามเค้นครับหยิบประก่อนเลยครับเอยเดี๋ยวนะ ฟิโอลาหรอแซงว่าเชนซับเอ้ยเอาว่าใช่หรอใช่ยักษ์ชาหรอแล้วลาซิกเป็นเป็นอารีครับ,บถ้าก็ว่าเล่นบอลเป็นฟิโอลาครับแล้วก็เชนลงไปซับแล้วกางเป็นอารีนะฮะโอ้โหสูตรยากไปไหมเนะี่ย แล้วเวียดนามครับลาซีก็เป็นแอชอย่างว่องไปครับสแสดงว่าไม่ได้ต่างอะไรจากตาที่แล้วครับไม่ได้ต่างอะไรจากตาที่แล้วจริงรครับคือแต่ตานี้เราจะได้เห็นสเปลของคีย์รับเรียกหยิบเป็นอีกในทีเลพอร์ตเลยนะคือเรียกว่าตั้งใจเอามากดดันเลนทางด้านของฟิโอราเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ส่งเชนลงไปซับอย่างที่อยากเฟล็กนั่นเองคือถามว่าแอสอะมันมันอยู่ในเมตาไหมครับตอบคือไม่ครับแต่ว่าจุดประสงค์คือเอามาทำซีซีเพื่อให้เอาจริงแคลรี่ของเวียดนามจริงตาเนี้ยจะเป็นคาร์มิเกรฟผมบอกเลยคนที่แบกดาเมจนะคือแค่แบบทำซีซีทำจังหวะให้2คนนี้ได้เข้าออกเข้าออกคือคาร์มิวมันไม่ได้มีหน้าที่แบบว่าเข้าไปไล่เตะขนาดนั้นครับคือเข้าออกเข้าออกง่ายกว่า ดังนั้นเลนิ่งเฟดครับพอเป็นอย่างนี้ฮะทางด้านสิงคโปร์มีโอกาสเขียงได้บ้างละดังนั้นผมบอกเลยว่าจังเกิลใครจังเกิลฝ่ายไหนที่ขึ้นไปช่วยท็อปเลนก่อนอะ่ะถ้าเราวัดตัวละครเท่ากันหมายว่าฝีมือทาคนเล่นเท่ากันนะใครที่ขึ้นไปช่วยบนก่อนผมบอกเลยว่ามีสิทธิ์ที่จะสโลบอลสูงมากเพราะว่าทั้งฟิโอลาทั้งคาร์บิลครับเขาต้องการการช่วยประคองอีกแค่สักประมาณ1สกอร์หรือ2สกอร์ครับ คือป่าทั้งสองทีมอะพายโรตี้เล่นบนได้เลยนะผมบอกเลยพายรตี้เล่นบนได้แต่ผมมองว่าฝั่งของเวียดนามอะไม่จำเป็นต้องรีบร้อนอะไรครับก็แค่เล่นเลนิ่งเฟสปกติแล้วก็คูมบัพเจ็ในขนาดที่เงื่อนไขของทางด้านสิงคโปร์ยังคงไม่เปลี่ยนไอ้สิงคโปร์ไม่เปลี่ยนแปลงครับคือต้องพยายามกดดันต้นเกมให้เยอะครับเอาคิวเอาอะไรให้ได้เอาครับกลับมาดูกันในเกมที่สองครับระหว่าง ทาราสิงคโปร์กับเวียดนามเราอยู่ในการแข่งขันซีเกมครั้งที่17ครับรอบรองชนะเลิศเบย์ซ็อกไฟครับเกมที่ 2, 2> เวียดนามขึ้นนาไปแล้วนะครับหนึ่งต่อศูนย์ครับเกมนี้เกมที่2ของซีรีส์นี้ครับใครถ้าเกิดเวียดนามได้ไปจะเป็นแมตช์พอยต์ฮะเริ่มมาก็ยังคงดีเฟนส์เสม่นามกันปกติครับสิงคโปร์ที่แพ้ไปดูเหมือนว่าจะเลือกเป็นฝั่งบูไซส์อีกหนึ่งครั้งครับ แบรท็อปเลนครับเป็นทางด้านฟิโอร่าชีราเป็นดิซินนะชังเกิลมิดเลนอาริคลิกกับอาริของเขาแล้วก็ชีร่าที่เล่นเอสเรียลกับคาริกซีเลนเชนเป็นคู่ล่างส่วนเวียดนามพัคพย่ามาเป็นคาร์มิวเช่นเคยครับเลวี่เป็นเกรฟครับคาติเป็นเอ่อกาลิโอมิดเลนแล้วก็สไตล์กับเบียครับเป็นคู่ล่างแอชกับทามเกนครับแล้วตรงนี้เวียดนามดูเหมือนจะอยากอินเวดครับอยากอินเวดครับแล้วเดินมาแล้ว เดินมาแล้วเลี้ยวไหนเลียเ้ยวนั้นเลี้ยวนั้นจะเอไปโซนิกเวฟแปะมาแล้วโดนประกบครับเพราะคาติจ่ายแฟดมาแล้วชีเอล่าครับโดนประกบแบบนี้บอกเลยว่ายืนมอบครับไม่รู้จะไปไหนเพราะจ่ายสกิลไปแล้วครับอัพมเเข้าไ,ไปแล้วเป็นมิสติกช็อตครับไม่ใช่เป็น,ปปนอาเคนะิอะโอ้ส่งทางด้านของคาติไปรอซื้อครับเอาพูดง่ายเลยคำนี้เพราะว่าถามว่าคาติที่เล่นกาลิโออะมันต้องการแบบ ความสามารถในการยิงเลขนาดนั้นไหมคือไม่ครับเพราะด้วยคั้งที่เขาเจอเมดครับตัวกาลิโอเองเขามีโล่ที่รับความเสียเป็นเวทแบบออตโต้อยู่แล้วครับแล้วก็สามารถคีดเวฟก็ได้ด้วยวนอบอลครับแล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรแล้วตัวนี้เหมือนจะมุดมา ทอนครับบีบให้ทางด้านหองเลทีต้องแฟดออกไปครับได้ไปอีกอีกหนึ่งสเปลฮะโอ้เดินเกมได้สวยครับขโมยเรดบัฟมาเสร็จแล้วกลับไปซีชิลเบัฟตัวเองตรงนี้ครับเบียเรเลียเดียไปเลียมาครับคาริกกำลังจะแตกในอีกหนึ่งฮิตแต่ว่าเป็นเชียร่าครับที่ต้องถอยฮ่ะตัวเลียไปลบจ่ายแฟดออกไปครับได้ไปอีกสามสเปลได้สองสเปลครับโอ้ยาบแล้วครับแค่เข้าเลนนาะก็เหนื่อยฮะ มาดูกันอีกครั้งับภาพชาร์ปเนี่ยส่งคาติไปยืนล่อครับแล้วพอเห็นว่าชิเอลล่าครับยืนอยู่คนเดียวครับจะเอ๋ฮะตากกบครับนี่คือล่อซื้อที่แท้ถูนะข้างบนครับาามีกับฟิวลานี่ก็คือมีคลิตของตัวละครเนี่ยมันไม่ใช่รูปแบบของตัวละครน่ะมันเป็นตัวที่เล่นคล้ายๆกันครับจะเป็นดูเอลิสนะแต่ว่า ผมให้้าสีของคา<ำ>มยูมันเยอะกว่าเพราะมันเล่นลูกจูบได้เยอะไงโอ้ยราคาติครับ,ช,บรชิวดรันสวนไอ้เจติพันส่สวนครับพร้อมชิวดรันท้อนมาพยายามจะหนีอยู่ครับแต่อัคลิฟครับยังไหวฮะ เลวีเดินมาตรงนี้โดนโซนิเวฟ์แปะไปกระทืบพื้นด้วยทิ้งไซครับไอ้ซิลเทมเพสนะขออภัยชีล่ามยังจะไปต่อครับแล้วอวันคลิกกดชามไปไม่โดนแล้วจะสิทธันครับทอมมาร์ทอนพร้อมกับชิโราแต่ว่าสุดท้ายแล้วชีร่ามมาช่วยรับไปได้ครับดึงต่อนหนึ่งแลกกันไปฮะบ,บีเอมารับจากข้างหลังครับิโซ่ดได้ถอยออกไปครับโอ้เดินกันสนุกเลยฮะ เห็นนะเห็นนะ B A B A จะได้จริงเหรอลูก<า>แล้วมีการมาก,ากักมินเนี่ยนครับไม่ให้มินเนี่ยนเข้าป้อมฮนะแต่ว่าทุกครั้งที่เป็นแอร์ครับดันช้าไปหน่อยครับต้นข้าต้นเกมครับเคลียร์ยาเตะหนึ่งทีด้วยพิชชันสไตล์ครับแบล์ฮ์จิ้มหนึ่งจึ้งตัวลันช์แล้วชีล่าเข้ามาจากข้างหลงังในช่วงนี้กดเซฟกัดเข้ามากระชือพื้นด้วยเอาสโลเคียร์พยายามจะสวีปเปอร์เพื่อจะซัพเทนแต่ว่าเป็นแบล์ฮครับ จิ้มขาขาดไปครับเลยบีมุดวอดมาพยายามจะแกงครับแต่คู่ล่างของสิงคโปร์วาดไว้ครับเลยรู้เลยถอยไปครับจนกว่าจะเลิกดันสูงขนาดนี้ครับกลับก่อนก็ถได้เอาครับโอ้แล้วเสียสองเพจไปอย่างม่วงวาครับตั้งแต่ห้านาที แบบนี้รูปทรงไม่สวยครับอาริคลิกพยายามจะเดินมาเช็คแต่คาตีดักขากลับอยู่ครับแล้วคาติยังไงเฮบบเอาสวัสดีเอาเอาเอายังไงชิรุดันทอนรอเพื่อนเลวี่มาเติมหน่อยเร็วแต่มีดิซินของชีรามาเซฟกาดเกาะไว้ได้แล้วเป็น2อีสอตรงนี้ครับยังไงต่อวีดวอลไปพยายามจะหลบมาแต่ดิซินตรงนี้น่าจะไม่ไปต่อครับไปต่อคือแตกฮะอ เอาแบบว่าใจหายใจควาเหมืนเหลือเกินครับแต่ละมูฟของทั้งสองทีมแล้วยังคงวนเวียนกับเลนกลางครับทั้งสองทีมมาหนึ่งไม่ไหวมา2ไม่ไหวงั้นมา3มไหมฮะเลบี้เลบี้บอกว่าไม่เอาครับฟาร์มดีกว่าบีเอน่าจะกลับได้งนะครับบนเคียร์ยาะ หนูและคามิลข uh, like uh, ึ้นมาเป็นชีนก่อนเลยนะครับเพื่อเอามาเทรดกับทางด้านฟิโอร่านะอ้าวแล้วเบียครับบุตไปจังหวะนี้เลียหนึ่งครั้งน่าจะเพียงพอคาลิกทอนสวนไปแต่ไม่โดนทางด้านเชียร่าพยายามจะโป้งอยู่เอ๋อเซนฝักไม่โดนครับกลายเป็นเชนเสียเลือดฟรีแล้วพิโซไดเข้าไปเบียครับกดทางด้านของเกรสกินครับไอเกรสแมตเตอร์นะ รับแต่เม,มดป้อไมไว้ครับทอ,อนไม่โดนนะแล้วกลายเป็นว่า DC บังคับให้เล่นด้วยไม่ค่อยดูคุ้มเท่าไหร่ครับตาติจากสิทธฟันขเข้ามาแล้วนี่ครับชีวรนทอนไว้แล้วเลวิฟแฟตมายิงครับปิดคิวไปได้ดีฮะอาริคิครับไม่รอดฮะตปปอนนี้เหมือนจะแวะไปบนหรืปปอเปล่าเรวิโกรธพลิกดอขึ้นมา เคียาเอาแล้วตรงนี้เจ้าเอกเอาลีซีของชีราชีราต้องแฟดหลบไปเลยเพราะว่าเคียะกดทุกชนไปแล้วแล้วตรงนี้จะ3ามีส Sh ira. Sh ira มครับเพราะว่า,ามีคนมาตนเาามตือนแต่กลักลโยฮ,ฮีโร่ทานลงมาตึมใส่หนึ่งครั้งแล้วใครตายก่อนครับเป็นรีซี่ที่ตายไปก่อนแล้วแบบมีคาตีครับน่าจะได้เอาแบลนหรือเปล่าแต่คา,าราเทลเบตยิยงจะไกลค,ครับเลวี่บอกว่าขอบคุณที่แทงปอมห้อะแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับแล้วน่าจะดักอีกเ,เวฟหรือเปล่าแต่ว่าพอแล้วมั้งผมว่าแค่นี้กาอิ่มคุ้มครับภาพเดิมทรงเดิมครับ อารีคลิกโดนเอ้าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดึบไปไม่ทันครับกลับบ้านไปแล้วฮะแห้งครับจ่ายฟรีฮะโอ้โหชีล่ากลับไปในป่าครับกลุมนี้โดนตั้งแต่ต้นเกมยังไม่ได้เคลียร์นะฮะ ถ้าตอนนี้คือบอกเลยว่าถ้าทางด้านของสิงคโปร์เนี่ย,ยไม่สามารถจะเดินเกมแบบที่ควรเป็นได้บอกเลยว่ายากนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบเดิมครับตัวดิเซนเกตมีไม่เยอะครับโดนคโถกอีกแล้ว บีเอครับเดินไม่หนึ่งครั้งเขาพร้อมกับสไตล์แต่ว่าดูเหมือนว่าสไตลมีเอ็นเชติเซลโลครับแล้วรู้ว่าอลิคลิกไม่มีอันติเมทครับนี่ครับทะลุปักหลังครับพิเาโรไปเพรอมว่าเชนดีซีถอนไปแล้วเป็นสไตล์มาเก็บคิวไปได้ครับโอ้โหท้อครับท่อเลยเหรอท่อเลยเล่นง่ายครับพอเสียสกิลในการขึ้นไหมไปแล้วครับแค่เข้าทำจังหวะ สตาตันท้อนเชนซีซีสโลนู่นนี่นั่นตึมตั้มตมึมตั้มโอ้โหทาร์นเขาสกิปเปอร์เตะไปพยายามจะด้านของริโพสกลับมาครับแต่ว่าชา้าไปหน่อยฮะเอาจริงจังหวะการเข้าทำจังหวะของสองตัวนี้มันกินกันน,นิดนึงครับคือฮุกช็อตครั้งที่สองอะที่จะพุ่งเข้าหาถ้ารีโพสทันก็ติดสตั้นรีโพสไปทันก็คือบึดก็คือแตก แล้วพยายามจะมาเปิดดีเป็นบนครับแต่ว่าเวฟยังดันไม่เร็วครับเปิดแล้วไม่คุมนะมีคนรอครับแต่ไม่รอแล้วครับดีซินกลับบ้านไปแล้วสำชีรา ที่แอ้มพยายามจะกลับบ้านรีคอร์ครั้งนี้ครับอาจจะได้ขอร์ดแล้วนี้เข้ามาชัดสิทธานครับพยายามจะหามุมชี้รันมีแต่พี่เจ้ได้ขึ้นมาแล้วชามม้ทิ่ิรัตเข้ามาครับพยายามจะเล่นอยู่แต่ตัวเองได้เม็ดเบาหรือเกินครับโอ้โหเอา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 โอ้หยเอ็นอับดีไลน์ไปฮะรูดกลับมาเจ็บเหลือเกินครับท้ายครับเป็นเลวีที่ยังคงไม่ได้เปิดริฟต์นะ คือถามว่าปล่อยปล่อยไปเลยให้มันโขกป้อมแล้วตังมาดีไหมไม่ดีครับมันได้แหละถ้ามันตัวตัวจริงแต่ว่าเขาพยายามจะแบบว่าเอาให้ได้ First b บิกเลยเพื่อจะได้บีบแมพไปเดินเลนอื่นให้คุมๆนะฮะตอนนี้เลนล่างครับเป็นเลนที่มีศักยภาพในการจะปล่อยรีพิสุดนลก็เหลือ2องเพลทนะแต่แัเงก็อยู่ค่อนข้างลึกเช่นกันครับ เอาครับเริ่มจะลึกแล้วฮะเริ่มจะลึกเป็นการรอซื้อรอซื้อเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าเลียไปหนึ่งครั้งอ่พ่ซได้ถอยมาจะโดนทอนดักเอาไว้กดเกรสกินขึ้นมาครับไม่รอทุบฉลอดประหลาดปัดไปแต่ไงเป็นคาริที่มาเก็บคิวฮะอ๋อซัพพอร์ตได้คิวครับเอสเรียลของเชียร่าน่าจะจริงๆครับแล้วแบบนี้ปล่อยลิฟไปฮะปล่อยไม่ปล่อยครับ ไม่ปล่อยครับยังเหนียวอยู่ฮะเก็บริปไปเล่นเลนกลางแน่ๆเลยครับดูจากทรงแล้วหรือเปล่าะ่ะแต่เวลาลิบใกล้จะหมดแล้วนะครับทำไปเล่นไปอาจจะดันอีกหนึ่งเวฟเข้าแล้วไปโขกเหรอแต่แบบนั้นยิ่งไม่คุ้มเลยครับน่าจะรีคอลแล้วปล่อยลิบกลาง <ผม S 1> ปล่อยริฟกลางเสร็จแล้วไปเอามังกรผมว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ข้างบนคียย่าครับพยายามจะผ่านจุดๆดนี้ไปให้ได้บีอมารอซ้อนจากด้านบนมีคนตาตีสกายงอฟมาแล้วเห็นแล้วครับว่าอยู่ตรงนี้กันเรฟของเลวี่ครับเดินมาจากบ้านเข้าเรียนกลางครับคาติพยายามจะเดินมาทำบอดครับเอาวิชั่นให้ทีมแล้วนี่ครับสมอลลี่ไปแล้วตรงนี้อเล็กิริกกดชาไปหนึ่งครั้งแต่ว่าคนโดนเป็นคาติครับบอกว่าสบายฮะเอาอีกครับชอบฮะและอย่างที่บอกครับนี่ครับเปิดดีพี่เยนกลาง เพื่อจะเร่งเอาเฟิร์สสปีดให้ไม่เอาเอาอีก2เพจครับ3เพจนะแล้วเรียบร้อยครับได้ไปกันอิ่มคุ้มฮะ12นาทีกับ6 6,000โกครับแล้วพยายามจะเลี้ยงให้โคอีกหนึ่งครั้งครับแบบนี้คุ้มฮะอ้าวแล้วอัติเบตยัดไปแล้วอารีบอกเลยว่าตัวแตกรีซิงทาไมโซนิคเบรตวเตะกลับมาครับสวยงามมากแต่ก็แลกด้วยชีวิตตัวเองครับเพราะว่าฝั่งเวียดนามไม่มีใครตายครับด้วยความที่สิงคโปร์ได้เสียน้อยครับ ข้ t บนครับลตรับ a n ีพอยด์สว n ที a สวนกการเฉลีขึ้นมาแต่เหทีต้นสวยไปหนึ่งครังครเี้ยไ้ที่คีย์อาจน้ยอัน้าเปคกิดวตการทีะเต่กมาอเทีมี่มะสูงมอย่างน่ังมากๆอย่าเชทีอยเัะงกานที่มีทะสอ ้็กลายเป็นว่าตอนนี้รู้ผลแล้ครับไม่มีเลนไหนที่รอดเลยครับสำหรับฝั่งสิงคโปร์ครับเอาเรียว่าสอบไม่ผ่านครับเลนบนนะพิวราก็ไม่ไหวครับเลนกลางน่คลิกก็ไม่สามารถจะไปเบรส,เรสได้เมทสไตล์ได้เลยตอนนี้คูลางก็ไม่มีไม่มีแตเมทครับจืดฮนะก็ค่อยนับยหลังอีกแล้วครับ cuối mà Kiệt first break thật thêm nhiều thứ nữa mà họ đang với một hình mạnh và giao và khả năng điểm tiêu tương đối và lượng khống chế lồ của hùng thì cơ hội để họ có được mục ví dụ như là nửa cái trên chẳng hạn nơi mà họ tiêu đang mạnh đó là Levy, đó là chúng ta đang hơi vội vàng. อ๋อครับสไตล์ครับจะไล่ยิงจริงๆครับอุ้ยเอ็นเทนเซชั่นสโลไปครับสโลสโลกดเรนเจอร์โฟกัสครับแฟดไปยิงอันหนึ่งแฟดแรกแฟดครับโอ้โหเกือบโซโลคิวฮะโอ้ถ้าเอดีซีอย่างแอชยังโซโลคิวเฟล่าได้ก็คือปิดเกมครับเกมใหม่ครับ quyết định băng trụ ให้จางได้เลเป็น h ารเลอก่จะเลือกเป็นารอทีจะเลือก่จะเลอกทเลือก็ีจะกที่จเลงอกที wow. like, oh. Oh. ่จะเลือกเอกปี่จะเลื r กที่เลทีจอกท่จะเลือกทะเลกที่ o h เ r o อกที่จะเลกที่าะเลือกที่จะเกทย่จะเสือกที่จะเลือกที่จะเลก r ี่จเลือกที่จเลที่จะเลือกที่จะเลือกทเลือะเือกทจะลือกที่จือกจะอกทีาจเล็นกที่จะเลือกเลือกที่จะเนือกทีเลือกท่ะอกที่จะเลอรท่ะเลี่จะเลอ càng thể hiện có sự vượt hơn nhưng không kiếm mày nào nào á bỏ qua được rằng là Singapore họ vẫn đang cố gắng làm một cái gì đó để có thể kiếm về được những lợi thế cho bọn họ họ không bỏ cuộc họ nói với tuyển Việt Nam rằng bạn muốn đánh nhau ở đâu chúng tôi sẽ có mặt để đánh nhau ở đó và đó là tất cả những tiếp lời ạ sóng hơi đẹp quay quay á nha mà đủ ạ sọt thi phẳng อลิคกิกเข้าไปเมคกเพย์สวยนะแต่ว่านี่ครับต้องชนการลงมาด้วยทีโรนทานสองกรลียวครับสามคนด็อกอัพคนรับเดีเมดจากแอชนเนี่ยคือเร็วมากเร็วมากครับตีไปเรื่อยตีไปเรื่อยเพื่อนดืนแทงให้แล้วมอบให้ครับโอ้โหดูมาเบ,บยเอคือรออมเลยครับเมื่อกี้ ลู luôn l u ผ n c น những pha đại าม n อ cực kỳ c อ u ẩ n กับ đ thể lấy ค ư ợ c b ร้ cứ một t h à n อ viên n บ o của ามร้อที่ะต่อส n ้กัมมีค้อมทจะกัทีมมีารนมทีจะสทีทีพร้อมแกนจะต่อสมทามพร้อมทแล้วใหอ้ทีมมามพรุ้ดทายเปตนอสูิกมคว้มพด้อทต่อสรับลีม่มความ้อดที่ต่อสู้ีควารต่อบทที่มาหอมท่จสู้กับทีมวาด้อมี่จะต้ก แล้วก็ดึงนิบสองมาได้ด้วยครับนี่ฮะเล่นบนอ๋อมีการทะเลาะกันตรงนี้ครับชีลา่าโดนเปิดแล,ล้วก็กรลิโอไปไล่ท้นมาครับเก็บทางด้านชีล่าไปได้โอ้อยังงี้นี่นนเงอ้ยอ,อีกแล้วเหรอเปิดมาหิงเข็นฟิล่าตายไปแล้วครับ แล้วทอนมาจังหวะแรกจากนั่นเชนแต่โดนกระเดียวทอนกลับครับแล้วพยายามจะทำไดเบจยส์อู้ไดเมีไปครับแต่ว่ายิงฟรีไปครับเมื่อกี้ทะลุไปเลยครับตัวขาดครับสองคนเอ้วยิงยีเอสเวียจะเด็บยังไงครับฉีลาเข้ามาจากด้านหลังเตะดังก็เลยชิกครับไม่ถูกตัวเท่าไหร่ครับเพราะว่าอมไซเข้าไปแล้วครับ แล้วเบวี้ยมิโซไดเข้าไปครับโดนป้อมตีอยู่แต่เชนของชีราครับเริ่มจะไม่ไหวคาติอืมหืมเจ้สิพันเข้าไปปาวินาวอลแล้วเรียบร้อยครับเก็บคิวไปได้สวยงามอะ โอ้ไหลครับไหลอีกเล้วคายโอฮิโร่โรทานมาที่ตรงกลางครับเพราะว่าเคียยาพยายามจะดันอยู่ครับแล้วตรงนี้การพันเข้าไปถอนเต็มๆทางด้านของแแบต้องถอยไปแต่สุดท้ายเป็นนันกเกอร์โลที่รับไดเมจจากป้อมเยอะไปหน่อยเลวี่ครับอยู่หรือเกินไปแล้วทอร์เนไดเมจยัดมาครับฟิโอล,ลาตัวหายไปเฮเทติไม่ต้าจากเคียยาก็ไม่ทำให้ตัวเองรอดแต่ว่าแลกเชนไปได้เช่นกันครับลุคกิพยายามจะตามต่อ แต่ว่าอันติเมทไม่ครับมันไม่พอครับให้เล่นครับมันเหลือแค่ชาร์จเดียวอะเดี๋ยวแปปหนึ่งครับสังเกตไอเทมของแอชฮะสไตล์แกไปชิ้นที่4ครับตอนนี้ลูนันทลิเคนครับเป็นซูเรชเบรดแล,ล้วก็มิทชิวโบนะ ของฟูครับฟูมากมากเลยตอนนี้นั่ตัวที่เกมครับกับทรครับงตัวที่สองเกมครับกับเคสิปดารกอนครับ khi mà cái khoảng cách nó đã, đã lớn như thế này thì việc mà chụp cao thì tăng hàng anh mượn xì á tất cả những gì họ có thể làm đó là chờ đợi Việt Nam mắc sai lầm để họ có thể lấy cái điều đó và đó thôi bởi vì khoảng cách về tiền nó đã là quá lớn bạn không có được sách thương, bạn không có chí không thể nào để... ừ, khoảng hàng cơn hả Yeah, thì sẽ bị đã lùng á. khoảng cách tiếp cận là từ rất xa พยายามจะดันสองทางครับนั่นเหมือนจะบังคับไฟด้วยริบหรือเปล่าหุงกลางครับเทียสารเทเล็ดบินไปแล้ววุ่ยละแอะครับเอาสุดจริงครับเพรารู้ว่ามีคนลับอยู่ครับ

ชามสวยครับใครออกมาแล้วไงต่ออีชิโลไปไอเดมเตมครับสโล่สโลีซินเพิ่งจะเข้าไปเชีลาตัวระเบิดไปแต่ว่ามีเกมของพี่ของเลวี่มาช่วยปิดตเบไปหนึงคนอับิโซได้มาพร้อมกับสินิคันของคาติครับไล่สองคนของฝั่งซิงโปต้องเข้าบ้านไปฮะฟิโอลาของสิงโปลน่าจะไม่ได้กลับมาแล้วครับเลวี่โนโบครับปิดคิวอาริไปเฉยฮะ สามบอลลีไปที่นั่นบนแล้วเหมือนจะโขกตอ่อวบบบ้า,บาไปแล้วน้องเตรียมชาร์จขอโขกอีกหนึ่งทีท่านหรือไม่ึบโอุยน้องตายคาที่ครับกาดิโอโฮิโรหิทางขึ้นไปเซฟเพื่อนเพื่อนฟอนไลน์ครับพยายามจะเล่นอยู่ฟีออร่าของแบรครับบอกว่าใครก็ได้รับได้เมทหน่อยแต่ไม่ไหวแล้วสุดท้ายครับปิดเกมครับ21นาทีอีกแล้วครับออเวียดนามครับดูจริงครับ ไม่ให้ทางท่านสิงคโปร์ได้เล่นเลยครับเรว่เดินเกมเดือดมากแล้วเคียย่าครับรอบนี้คือดึงฟิลอรปนให้ไปไหนจริงครับใช้แค่สามคนสี่คนก็เพียงพอสำหรับเวียดนามนะสองเกมครับที่จบ21่สอดทีแล้วนะแบบนี้ไม่เรียกเกมไหมก็ยังไงอยู่ครับเกมหน้าบอกเลยว่าสิงคโปร์หน้าจะต้อง ทำไรสักอย่างหนึ่งนะครับงัดแผ่นเด็ดอาจจะลองสลับฝั่งไหมหรือเปลี่ยนคอมให้มันเปลี่ยนตัวคอมที่มันเล่นกันง่ายขึ้นไหมอะไรแบบนี้ตอนนี้คือบอกเลยว่ามันไม่เห็นภาพจริงครับต้นเกมชุนทะเลาะไม่ได้ครับจะฟาร์มอย่างเดียวเขาไม่ให้ฟาร์มครับเวียนนามไม่ให้ฟาร์มครับเดินเกมแบบบู๊สุดครับนั่นแหละฮะเดี๋ยวเราต้องกลับมาดูกันครับว่าเกมสุดท้ายไม่ใช่สิต้องบอกว่าเกมที่3ามเนี่ย จะเป็น3ามศูนย์วินแบบคลิงทีเลยหรือเปล่าสำหรับเวียดนามหรือว่างคโกร์จะตีตื้นกลับมาได้ครับเดีย๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ